บ้านเพิ่งเสร็จ แล้วก็ อยากจะหาพระบูชา
ครับ
ไปไว้ที่บ้าน ที่เหลือเนี่ยที่แบบทันอาจารย์ทิมยังมีไหมพี่
ท่านอาจารย์ทิม ตอนนี้ที่ไม่มีครับตอนนี้มีอยู่ปี13ปี 14ครับ
อ๋อ นี่ก็จะเป็นลักษณะการแกะมือนะฮะมันก็จะมีลักก็จะมีความลอกๆตามกาลเวลา
อุ้ย
กระจกนิ้วมือ
เอางี้ น้องจอ
มือแหกไปแล้ว
เป็นหมวกมือจริง
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปแล้วลงรูปสตูดิโอให้ชมนะฮะก็อย่างร้านพี่ยอดเนี่ยก็อ่ะเดี๋ยวเอางี้ให้ท่านรัฐมนตรีโอนก่อน
อ้าวผมอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับผมถึงจะเป็นบ้านผมคุณก็ต้องโอนครับ ก็เดี๋ยวจอขอเดอะร็อกก่อน โอเคขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้ สวัสดีครับมาพบกับผมเฉินรังเทพครับและท่าน
สวัสดีครับ
รัฐมนตรีกระทรวงการคลังคนรังเทพนะครับก็เมื่อกี้ซื้อขายกับพี่ดิษเพิ่งเสร็จ
เดี๋ยวลืมใครหรือเปล่า
ยังไม่ถึงนี่เดี๋ยวเจาะถ่ายให้ก่อนแป๊บนึงอ่ะนี่โคตรเลียวเลยวะพี่ นี่แนะนำวันนี้เขาแต่งตัวแบบรัดติ้วครับอยากโชว์ครับ หนูเลโกะจังรังเทพค่ะเป็นตากล้อง <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจอขอเดอะร็อกสักที นี่ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งซื้อพระกับพี่ดิษพระราม 5เสร็จนะฮะก็คือผมอ่ะกำลัง ทำบุญเอ้ยไม่ใช่ขึ้นบ้านใหม่คืออยากจะได้พระบูชาสวยๆสักองค์หนึ่งไปบูชาก็มีสนใจจะไปดูที่ร้านพี่ยอด
เป็นพระอะไรครับพี่เฉิน
เป็นพระบูชาหลวงปู่ทวดครับ
พระบูชาหลวงปู่ทวด
วัดช่างให้
ยอด
พี่ยอดแกมีเยอะฮะก็เลยเดี๋ยวนี่นะฮะ
ไกลไหม
ร้านพี่ยอดอยู่ตรงนั้นครับ
ไกลไหม
ไกลมากฮะเดินหลายก้าวต้องเดินหลายก้าว อ่ะเดี๋ยวตามไปดูเลยจะได้หรือเปล่าพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ มาแล้ว สวัสดีครับพี่ยอด
ออกมาครับ
มานี่อย่างนี้เลยครับเดี๋ยวเจาะ
มา
นี่ <laughs> เจาะติดไมค์ คือมันอย่างนี้ครับ พี่ยอดกินอะไรไว้อีกแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ได้กินอะไรครับ
คือมันอย่างนี้พี่ยอดคือผมอ่ะบ้านเพิ่งเสร็จ
ครับ
แล้วก็ อยากจะหาพระบูชา
ครับ
ไปไว้ที่บ้าน ก็เลยอยากรู้ว่าพี่ยอดเนี่ยตอนนี้มีพระบูชาที่ร้านเนี่ย
มีหลวงพ่อทวดเยอะเลยครับ
มีกี่องค์มั่ง
เดี๋ยวขอถามก่อนบ้านหลังเท่าไหร่
โอ้โห <laughs> ไม่ถึง10 ล้านพี่
โอเค
พี่ต้องถามว่าแต่งไปเท่าไหร่ครับ
ก็
ไม่ต้อง renovate ไปเท่าไหร่
ก็แต่งไปอีกก็เกือบ10
โอ้เป็น20มาพี่จะได้ขายพระราคาแบบสมเหตุ
เอาง่าย
ให้สม
สมผลสมเหตุสมผลกับ
น้ำสมเนื้อ
ประตูหน้าบ้านเท่าไหร่
นะ
ประตูหน้าบ้าน
จะพูดออกตรงนี้เลยเหรอเดี๋ยวเขาหาว่าไอ้นี่อายเขา
ต้องโง่ด้วยครับ ต้องโง่ด้วย
ประตูหน้าบ้านบานละ200,000 โอ้โหบานนะ
กลัวคนเข้า กลัวคนงัดกลัวคนเข้า
แสดงว่าของในบ้านมีค่ามาก
ไม่มี <laughs> ก็วันนี้มันอย่างนี้ก็
ครับครับ
เอ้ยนี่ พระบูชาเนื้อว่านผสมปูนมา
อันนี้พระบูชาเนื้อว่านผสมปูนครับปี 2504ครับ
เอ้า มีแล้วเหรอ
ครับ
เอ้ยพี่ขอชมหน่อยพี่
ได้เลยครับ
แล้ว ที่เหลือเนี่ยที่แบบทันอาจารย์ทิมยังมีไหมพี่
ท่านอาจารย์ทิม ตอนนี้พี่ไม่มีครับตอนนี้มีอยู่ปี13ปี14ครับปี27ครับมีองค์นี้องค์เดียวครับที่ท่านอาจารย์ทิมครับ
อ๋ อก็หมดแล้ว ที่ทันอาจารย์ทิมนะ
ครับผม
ก็คือมันอย่างนี้คือ ผมมาต้องการพระบูชาที่ทันพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้แต่อย่างถ้าพระบูชาเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อปูนผสมว่าน
ครับผม ครับ
แล้วถ้าเป็นเนื้อโลหะที่ทันอาจารย์ทิมวัดช้างให้เนี่ยมีราคาเอาราคาปัจจุบันนะราคาปัจจุบันนี่ประมาณเท่าไหร่
เอาตั้ง แต่ปี02เลยไหม
อ่ะพี่ไล่เลยอ่ะพี่ไล่ให้ FC ดูเลย
02 นี้ตั้งแต่หลายล้านเลยครับหลักล้าน
02 นี่ 2502โอเค
2502 นี่คือเป็นรุ่นแรกเลยหลักล้านครับนั่นหลักล้าน
เป็นเนื้ออะไร
เนื้อโลหะผสม
เนื้อโลหะผสมผมเป็นล้านเลยเหรอพี่
ครับขนาดหน้าตัก7 นิ้วครับ
อ๋อองค์ใหญ่หายากอะสิพี่
องค์ใหญ่องค์ใหญ่ หายากหายากสร้างไม่กี่องค์
คือหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนี่ยถ้าพระบูชาเขาสร้างตั้งแต่2502แล้วฮะ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
สร้างตั้งแต่ครั้งแรกเลย 2502ครับ
โอเคแล้วมีตั้งแต่ราคาหลักล้านมีแล้วก็ยังมี
หลักล้านแล้วก็มาก็ปี2503ก็หลักแสน
หลักแสน
ครับ ก็2504ครับนี่หลักแสน
ก็หลักแสนคำว่าแสนนี่คือแสนกว่าบาท
04นี้เมื่อก่อนตอนพีคๆก็ต้องมี300,000ครับ
300,000เลยอ๋อ
300,000ก็ไล่มาครับ05ก็200,000กว่า
อ่าอ่าอ่า
06ก็200,000ประมาณ 200,000 ประมาณ07จะแพงกว่า
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เพราะว่า06ทางวัดทำเยอะ
อ่า
ก็เลยเหลือก็เลยสร้างปี07น้อยลง
คือพูดง่ายๆว่าปี06จะถูกสุดหรือเปล่า
ปี06จะถูก
อ๋อจะถูกที่สุดใช่ไหมก็ประมาณแสนกว่าบาทได้ปะ
ครับจะถูกครับจะถูกที่สุด แสนกว่าครับแสนกว่า
แต่ถ้าปีถ้าสมมติว่าอย่างปี08อ่ะ
ปี08ก็อยู่ประมาณ200,000กว่าครับ
พิธีเลื่อนสมณศักดิ์ก็
ใช่ครับ
200,000กว่าบาทอ๋อก็
ครับ ก็ไล่ระดับมาก็09ก็จะอยู่ราคาระดับใกล้เคียงกับ08
แต่อย่างเนี้ยอันนี้ปี04ใช่ไหมที่ผมทราบ
นี่ปี04 ครับปี04ครับ
ถ้าอย่างเนี้ย ราคาจะไม่ถึงแสน
ไม่ถึงครับไม่ถึง
แต่รู้ว่าตอนช่วงแรงๆเนี่ย80,000 7-8 หมื่นมีนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่บางคนนะเซียนใหญ่ๆบางคนขายถึงเลขแสนเป็นแสนก็มี
ถูกต้องครับถูกต้อง
แต่ต้องสมบูรณ์นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแบบแบบ
ก็ต้อง
สีเปิดเปิดแล้วกระเทาะกระเทาะอะไรอย่างเงี้ยแต่องค์นี้เดี๋ยวผมขอตรวจเช็คดูก่อนนะฮะว่า
อันนี้สมบูรณ์อันนี้สมบูรณ์ ได้เลยครับ
พระบูชาที่ต้องดูไงอ่ะ
วิธีการดูหน่อยพี่
ต้อง เห็นคนโบราณเขา
ดูลักดูบอลครับ
ครับ
ดูลักกับดูบอล
ดูสี
ลักครับดูสีเขาต้องให้เก่า
คือตรงเนี้ยเขาจะเรียกสีอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าบลอนด์ใช่ไหมฮะเป็นสีแบบเขาเรียก
บอลครับบอลครับบอลทองบอลทองจะต้องเก่าซีดแบบอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ๋อผมเห็นเซียนรุ่นเก่าเขาต้องชิมด้วย อ่ะลองดูดิ
เหรอ
ต้องเจอ
จริงเหรอ
รุ่นเก่าลองดูครับ
ลองดู
เฮ้ย <laughs> เจาะ <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆก็อันนี้จะเป็นพระบูชาปี 2504 นะฮะซึ่งจริงๆรุ่นนี้ผมก็เคยเช่ากับน้องแชมป์นะ
ครับ
2องค์ตอนนั้นก็เช่าไปองค์หนึ่งก็ 50,000 บวกลบนะตอนนั้นที่เราเช่าไป2องค์แต่
ครับ เนี่ยด้านหลังจะมีพศเขียนไว้ด้านหลัง
ส่วนใหญ่อันนี้เขาจะใช้การแกะใช่ไหมฮะแ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราเช่าไปเท่าไหร่นะตอนนั้น
กะมือ 50,000 กว่าบาทนะ
แล้วเราขายไปเท่าไหร่
<laughs> อย่าพูดเลย
แสนกว่า
<laughs> นี่ก็จะเป็นลักษณะการแกะมือนะฮะมันก็จะมีลักก็จะมีความลอกๆตามกาลเวลาแต่บอลนี่คลาสสิกมากเลยอย่างนี้เก๊ทำไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนเพราะอายุของบอลครับ
บอกเลยอย่างเงี้ย ใช่ใช่แต่ก็เดี๋ยวขอตรวจรายละเอียดของพระก่อนจมูกเพราะรุ่นนี้ผมเห็นกระเทาะเยอะ ส่วนใหญ่จะกระเทาะที่เท้ากับจมูก
ครับ
ตรงปลายจมูก
อย่าทำตกแล้วกันถ้าตกนี้อาจจะกระเทาะทั้งองค์อ่ะ
ใช่ใช่อันนี้ก็คือข้อเสียคือ อย่าทำร่วง
ใช่ครับใช่ครับ
จับให้ดีนะ
ต่อให้เป็นโลหะถ้าตกแล้วก็ชำรุดเหมือนกันโลหะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ดูโดยรวมแล้วก็ พระนี่ ถือว่าสมบูรณ์กว่า2 องค์ที่เราเคยซื้อไปนะพี่พล
ถือว่าสมบูรณ์ครับ
นี่ขายได้แพงกว่าดิ
อันนี้ผมจะเอาไปบูชาที่บ้านนะ
อ๋อ
คือวันนี้มาเช่าแล้วก็บอกว่าบูชาไปไว้ที่บ้านใช่ไหมเดี๋ยวสักพักไปอยู่ที่บ้านลูกค้า
อ่า เอาเคยพี่ก็บอกบูชาไงที่บ้าน
เอา ไปไว้บ้านลูกค้า
แต่จริงๆอันนี้ผมจะเอาเข้าบ้านจริงๆแล้วก็พี่รู้ไหมว่าผมอะตั้งใจเลยวันนี้คุยกับท่านรัฐมนตรีผมบอกว่า
ครับ
ผมอยากไปซื้อพระบูชาแต่ถ้าซื้ออะผมอยากซื้อกับพี่ยอดสุราษฎร์
นี่โอ้โหซื้อถูกคนด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ก็
ราคาเต็มที่เลยพี่
แน่นอนอยู่แล้วครับท่าน
<laughs> เพราะว่า พี่ยอดจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยแกพระบูชาเยอะมากแต่ตอนนี้แกขายไปจนเหลือแค่นี้
ขายไปเยอะแล้วครับขายไปเยอะครับขายไปเยอะแล้วครับ
เพราะตอนนั้นผมจำได้แกมีหมดอะ08 05 06อะไรอย่างเงี้ยมา
ครับผมครับผม
แต่ตอนนั้นบ้านยังไม่ได้ซื้อไงไม่มีปัญญาไงตอนหลังนี่คือมีปัญญาแล้วเพราะว่าผมฟอกครับ
พวกอะไรครับ
ฟอกไต <laughs> ก็ คือแต่ถามว่าเนื้อว่านผสมปูนเนี่ยสิ่งที่ผมชอบเนี่ยคือ1ราคาไม่สูงมาก2มี9เนื้อว่าน2497ผสมอยู่ด้วยเขาถึงเรียกว่าปูนผสมว่านถูกไหมพี่
ถูกต้องครับถูกต้อง เผลอๆบางองค์มีฝัง97 ไว้ด้วยนะครับ
ฝังด้วยใช่ไหมฮะ
อ้าวเอ็กซเรย์เลย
แต่
เอ็กซเรย์เลยเอ็กซเรย์แล้วก็แคะเลย
ต้องเอ็กซเรย์นะ
แคะเลย
ถ้ามีก็เอามาคืนพี่นะ
ไม่แน่
เนี่ยก้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ย
ครับ
ก็รักเนี่ยมันก็จะมีการลอกหลุดลอกออกไปตามอายุเพราะว่าอันนี้ก็อายุก็เกือบ60 ปีแล้ว
04 04ก็63 ปี
63 ปี
นี่ถ้าฝังเนื้อว่านสี่ห้าองค์ทำไงอ่ะ
นั่นน่ะดิไปเดี๋ยวเช่าแล้วไปเอ็กหน่อย
รวยเลยอ่ะ พิมพ์ใหญ่เอหัวขีดอยู่ในนี้ทำไงอ่ะ
โอ้โห
ก็ต้องบอกหลวงพ่อทวดไว้ก่อนว่า
ไม่ขาย
ขอให้พี่ยอดเปิดถูกๆหน่อย
อ๋อ
องค์นี้พี่ยอดราคาครับเปิดเท่าไหร่ครับผม
เอาไว้สมฐานะบ้านน้องเฉินนะครับ 70,000 บาทครับ
ใช่ครับผม 70,000เลยเหรอ
ครับ
ผมก็ตกใจนึกว่า700,000
คือที่
พี่เปิดผิดราคาหรือเปล่าเนี่ย พี่ตกศูนย์หรือเปล่า
ไม่คือถ้าเนื้อดินเนื้อว่านสมปูนจะราคาไม่ถึงแสน
ใช่ครับ
แต่ถามว่า70,000เนี่ยก็ถือว่าสูงสำหรับแต่ให้ผมพูดตัวแบบต่อหน้าหลวงพ่อตรงไปตรงมาก็คือว่า ก็สวยกว่าทุกองค์ที่ผมเคยเห็นนะ
ครับตรงนี้สวยสวยจริงๆครับสมบูรณ์ครับ
เพราะว่าของแชมป์ตอนนั้นที่ผมเช่าเขาไป2 องค์ก็ 50,000 กว่าบาทก็
ครับ ก็มีแบบถลอกใช่ไหมครับ
ใช่มันจะมีกระเทาะนี่ส่วนเลยเห็นไหมเนี่ย
อ้าว
ไม่ได้สวยก็คือนึกภาพออกนึกภาพออก
แชมป์นี่แชมป์พี่ยอดวันนี้แชมป์ไม่อยู่ปุ๊บ
พี่ยอดนึกภาพออกว่าพระแชมป์ไม่สวยเท่าพี่
ต่อหน้าต่อตา นี่
เกิดต่อหน้าต่อตาเลย
นี่ส่วนต่อหน้าต่อตา 70,000 ก็ขอต่อสักคำนะพี่ยอด
ได้ครับ
ก็คือ
นี่ต่อดีๆนะ
อันนี้ตั้งใจจริงๆจะเอาไปบูชาที่บ้านก็ไม่ได้คิดจะขายอันนี้บอกเลยตอนนี้ชอบมาก
ครับ
ขอสักคำบางๆขอสัก50,000ได้ไหมพี่
50,000คงไม่ได้ครับน้องอุ้ย
เฮ้ย
จบไม่แตกอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยเอางี้
กระจกหรือมือ
น้องจ๊อบ
มือแหกไปแล้ว
เป็นห่วงมือจริง
อันนี้ข้าวเหนียวนะพี่
เอาเดี๋ยวใช่ไหมโอเคโอเคเอางี้ครับเอาราคาทุน
ทุนเหรอ
ทุนเลย
ครับเอาทุนเลยครับ
อันนี้เป็นราคาทุนพี่ยอดอ๋อ
ราคาทุนเลยเอา60,000ครับน้องเฉินนี่คือถือว่าเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ให้เลยครับ
60,000ใช่ไหมฮะ อ๋อนึกว่าให้ฟรี
พี่
นึกว่าให้ฟรี
ได้ตังค์น้องเฉินได้พระ แล้วก็ได้ใจด้วย
โอเค โอเคพี่บอกมาราคาทุนผม
นะได้นะน้องจ๊อบนะ
ก็ไม่กล้าขัดแล้วก็จบครับคือผมซื้อ
ครับครับ
อันนี้จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาเป็นพระ
นี่ให้น้องเฉินไว้ขึ้นบ้านใหม่ครับ
บูชาขึ้นบ้านใหม่ผมนะครับจบที่ราคา
ราคาทุนไปเลยครับ
60,000 บาทแต่นี่เป็นสวยสมบูรณ์จริงๆนะคือเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปแล้วลงรูปสตูดิโอให้ชมนะฮะก็อย่างร้านพี่ยอดเนี่ยก็อ่ะเดี๋ยวเอางี้ให้ท่านรัฐมนตรีโอนก่อน
อ้าวผมอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับผมถึงจะเป็นบ้านผมคุณก็ต้องโอนครับเพราะเป็นหน้าที่คุณ
หน้าที่โอน
อย่างใช่อย่างร้านพี่ยอดเนี่ยก็คือ ก็จะมีพระเนี่ยเน้นหลักเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนี่ยเป็นหลักใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าพี่ยอดเนี่ย นี่
อะไรกันอ่ะ
แต่พี่ยอดเนี่ย
ถ้าใส่ใต้
เขาก็จะมีองค์พ่อด้วยนะซึ่ง
ได้
องค์พ่อจตุคามนี่
นี่ครับนี่ครับ
อย่างเงี้ยพี่ยอดช่วย ยกมาวางตรงนี้สักหน่อยได้ไหมพี่ยอด
โอ้โหหนักมากเลย
เอาหนักใช่ไหมงั้นไปถ่ายตรงนู้นดีกว่า
หนักหนักครับหนักหนักอันนี้หนักครับ
หนูไปถ่ายตรงนี้
อันนี้เป็นรุ่นเจดีไลน์ ปี 2545 ครับ
แนะนำหน่อย
ที่ท่านขุนพันธ์ท่าน สร้างมาจากต้นแบบที่ประตูวัดพระธาตุ
อ๋อเห็นบอกว่าจำนวนการสร้างไม่เยอะใช่ไหม
ท่านตั้งใจสร้างมาก ใช่ครับมีแค่80คู่
80 คู่
80 คู่
อ๋อต้องเป็นคู่
ครับเป็นคู่เป็นคู่ครับองค์นี้คู่ที่ 44ครับ
อ๋อ ไม่ถ้าเราเอาไปบูชาเนี่ยเอาองค์เดียวไม่ได้เหรอหรือว่าต้องไปเป็นคู่
ไม่ได้ครับต้องคู่ครับ
คือเขาบอกว่าเป็น
น้องเฉินลองดูมือไม่เหมือนกัน
องค์อย่างนี้เขาเรียกคือองค์จตุคามแล้วอีกแล้วก็ท้าวรามเทพใช่ไหมเขาถึงคู่กันว่าองค์ไหนเป็นท่านท้าวจตุคามฮะ
องค์รามเทพ ครับใช่ครับ องค์นี้องค์แรกครับท้าวจตุคาม
ท้าวจตุคามแล้วนี่ก็คือองค์ท้าวรามเทพ
องค์ที่สองเป็นท้าวรามเทพ ครับ
และมีองค์คือและตาขุนโหน
ตาคุณโหนตาคุณโหน
ไม่ค่อยมีนะ
อ๋อ
ครับผม
ไม่มี
แล้วอย่างเงี้ยสนนราคากลางอยู่ประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นคู่เนี่ย
คู่นี้ ตอนนี้ปัจจุบันนี้250,000ครับ
250,000ใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าเมื่อก่อนตอนพีคๆ 5-6 แสน
โอ้โห
ครับ
แล้วใต้ฐาน
แล้วหาไม่ได้ด้วยนะหาไม่ได้ด้วย
เนี่ยเขาอุดอะไรบ้างเปล่าพี่ยอด
ใต้ฐานจะรู้สึกจะโล่งๆนะครับ
โล่งๆใช่ไหม
หนักมากครับ
อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับพี่
เป็นเนื้อทองเหลืองกระไหลทอง
อ๋อเป็นเนื้อทองเหลืองโลหะ
ครับ เนื้อทองเหลืองกระไหลทอง
แต่อันนี้ก็เข้าพิธีใหญ่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะ หรือว่าจะเอาสักคู่
เอาเลยครับ
ยินดีนะต้องเฉินพี่ยอดยินดีนะครับเอาเลยครับ
แต่พี่ยอดนี่คือมีหมดอันนี้ก็จะเป็นพระบูชาบางส่วนอันนี้ก็จะเป็นของวัดปราสาท
ครับ วัดปราสาทบุญญาวาสครับ
วัดปราสาทใช่ไหมฮะ วัดปราสาทก็ราคาก็จะถูกกว่าของวัดช่างให้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็แล้วที่เหลือนี่ก็คือก็จะเป็นที่แบบว่า
ก็
ท่านอาจารย์นองเสก
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ท่านอาจารย์ทีมนี่คือขายหมดแล้ว
ถูกต้องครับ
พี่ไม่เหลือเก็บไว้มั่งเลยเหรอ เหลือไว้บูชาที่บ้าน
มีครับ
มีที่บ้านใช่ไหม
ก็ยังมีครับยังมี
มี05กับ08พี่ยอดยังมีไหม
มี08อยู่ครับมี
อยู่ที่บ้านเหรอ
ครับผม
ประมาณเท่าไหร่ราคากลาง
08ประมาณก็ตอนนี้200,000บวกลบครับ
200,000บวกลบใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างนี้ก็พิธีเปลี่ยนเรื่องดิ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับปีเดียวเหรียญเลื่อนเลยครับปีเดียวเหรียญเลื่อน
คือจริงๆแล้วพระบูชาพี่ยอดของสายหลวงพ่อทวดเนี่ย ราคาเนี่ยถูกลงเยอะนะแล้วผมมองว่าพระบูชาสายหลวงพ่อทวดยังถูกกว่าหลวงพ่อหลายหลวงพ่อนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วบางทีผมดูว่ายังถูกกว่าหลวงพ่อพรหมกับหลวงพ่อ หลวงปู่ทิมอีกนะ
ครับ
แต่คือจริงๆผมว่า พระบูชาถ้าจะเอามาบูชาเนี่ยผมว่าพระบูชาหลวงพ่อทวดน่าเก็บอย่างผมเนี่ยนึกถึงพระบูชา
ใช่
เนี่ยผมก็จะนึกถึงหลวงพ่อทวดเป็น
อืม
องค์แรกเลย
ครับ
คือตัวผมอะผมเล่นพระหลากหลายนะแต่หนึ่งในใจผมอะผมก็ศรัทธาหลวงพ่อทวดวัดช่างให้ที่สุด
แต่ผมเชื่อว่าเกือบทุกบ้าน
ใช่
มีหลวงพ่อทวด
ใช่
ต้องมี
ทุก
มีหลวงพ่อทวด
จะ
รถทุกคันด้วย
ทันอาจารย์ทิมหรือไม่ทันก็ต้องมีโดยส่วนใหญ่จะมี
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับถูกต้องครับ
รถทุกคันมีหมดอ่ะ
ใช่ใช่ก็เขาถึงบอกไงอย่างบินบรรลือฤทธิ์อะที่ออกรายการเจาะใจอะที่เขาบอกว่า
อืม
ที่เขาสัมภาษณ์บินว่าเขาบอกว่า ตั้งแต่ทำงานที่ปอเต็กตึงมา
ครับ
ตลอดชีวิตเขาอะเขาไม่เคยเห็นใครที่แขวนพระหลวงพ่อทวดไว้ที่คอหรือว่าอยู่บนรถตายโหงสักคน
ใช่ครับ
แล้วว่าพิธีกรเขาสัมภาษณ์เลยว่า พี่ไปดูที่รถเขาทุกครั้งเหรอบอกผมดูตลอด
อืม
แต่เขาบอกเห็นแต่เขาไม่ได้เอ่ยว่าหลวงพ่อไหนอะไรที่ว่ามีเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่หลวงพ่อทวดเอาเป็นว่า
ครับ ครับ
100% คือไม่เคยเจอคนตายคารถเลยถ้ามีหลวงพ่อทวด
ไม่เคยเจอ ครับ ครับ
ประมาณนั้น
ตายได้ไงอ่ะพอหลับๆแกว่าปลุก
<laughs> ใช่ประสบการณ์
ครับ
ได้ก็อันนี้โอนตังค์ยังพี่
แกจะรักษาคุ้มครองตลอดนะครับ
ครับผมเคยเจอผมหลับเลยอ่ะ
ใช่
ครับ
หน้าดอนเมืองอ่ะดีไม่ขึ้นเกาะมีเสียงคนแก่มาเรียกอ่ะ
อ่า
ตื่นโอ้โหตื่นเลยไปนั่นเรียบร้อย
อืม
นั่นนะ
สามตลบ
ก็ท่านรัฐมนตรีโอนหรือยังเอาเงินสดเหรอมีเงินสดนะพอเปล่า
แล้วตอนนี้ เหลือ6,000นะ เอาไว้ก่อน
เอาเงินสดจ่ายก็ได้ ก็ถ้าโดนภาษีก็เรียกกับร้านพี่ยอดสุราษฎร์ได้
ใช่
<laughs> ยอดเครียดเลย
กูฟอกมาเสร็จ
เรามัน
อ๋อ
ใช่
กำไรแค่พอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
บาง
คือถ้าตรวจแบงก์ก็พี่อ่ะ
อืม
<laughs> ไม่หรอกเราจ่ายภาษีกันอยู่แล้วพี่ยอด
ครับผมใช่ครับผมถูกต้องผมจ่ายภาษีทุกปีครับ
ลูกค้าลูกค้า
ใช่
ไปเจาะรับได้หน่อยเจาะ
60,000 60,000 60,000เราชอบมากนะตรงนี้
ท่องคาถาได้ใช่ไหม
โอ้ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควาอันนี้คือผมจำได้ตั้งแต่เด็กเลยพี่เพราะว่าพ่อ
จำได้ขึ้นใจเลย
อุ้ยแม่งทีเดียวดูดิอ่ะเป็นไง
ผมก็เกิดที่จังหวัดปัตตานี
โอ้หยิบแม่นมากอ่ะ
เฮ้ย มันจะเป๊ะอะไรเตรียมกันหรือเปล่าเดี๋ยวเขาหาว่า
เดี๋ยวดูอ่ะ อากิกล้องอากิไม่ได้เตรียมนะเห็นปะ
เขาหยิบมาเป๊ะเลย
เออหยิบแม่นนะหยิบแม่นนะจะเป็นคนที่แบบกะอะไรแบบ
หยิบก็คือมันมีปึกหนึ่งต้อง60,000ใช่ไหมปึก
แม่นมากเป๊ะ
ใช่อ่ะ
หนึ่งต้อง 40,000ก็เอาปึก40,000ให้พี่ยอดเขา
โอ้โหแม่นมากเลยอ่ะ
เฮ้ย นี่หลวงพ่อจะมาอยู่กับผมไหม
ฮะ
ขอบคุณมากครับ
ให้ปึก40,000ใช่ไหม
40,000 60,000อันนี้สิผมว่า 40,000
เอาแล้วไม่ให้ 40,000เขาอะแม่นมากอะ
ได้เหรอ ได้เหรอ
ยอดขอบพระคุณมากพี่ที่แบ่งปันให้นะครับ
ครับน้องเฉินครับยินดีครับยินดีครับขอให้หลวงพ่อทวดไปอยู่บ้านน้องเฉินแล้วขอให้น้องเฉินร่ำรวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผม
เอาอีกสักอีกสององค์ไหม ของพ่ออีกสักสององค์ไหม
นี่
เอองั้น
คิดอยู่นะ
ทาง
นะ
คิดอยู่นะเดี๋ยวจะต้องไปดูที่ก่อน
ซ้ายขวา
ทำหิ้งทำหิ้ง
แล้วมา
หาที่ว่างให้ท่านหน่อยนะหาที่ว่างให้ท่านหน่อย
ใช่ อย่างล่าสุดพี่ยอดเป็นไงงานประกวดพระเดี๋ยวโชว์ซะหน่อยพี่เปิดโชว์หน่อย
โอ้โห นี่
งานประกวดพระเห็นล่าสุดหลวงปู่ทวดส่งมหาศาลเลยศูนย์ราชการเพราะว่า
ส่งเยอะมากส่งเยอะมากครับทุกโต๊ะเลย
ไม่ได้จัดหลายเดือนของศูนย์ราชการนะ
ครับ
ผมนี่ได้แชมป์โต๊ะ3โต๊ะ
โอ้โหสุดยอด
โต๊ะหลวงพ่อทวด2โต๊ะเลยนะแล้วก็หลวงพ่อพรหมโต๊ะหนึ่ง
อืม
ได้ข่าวว่าคุณเอาแต่จอไปคุมพี่ยอดเลยไหมครับ
เอาไปคุมไม่เดี๋ยวจอพ่อตายไม่ได้ไป
อ้าว นี่โอ้โหนี่สุดยอดเลย
ไม่ มันเป็นอย่างนี้คือเนี่ยเราส่งไปทั้งหมดเนี่ย54องค์นะ ติดรางวัลที่1 47องค์
โอ้โห
นี่คือมาตรฐานรังเทพครับพี่ยอด
เท่ากับ 90% แล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีรางวัลที่2มา5รายการรางวัลที่3มา2รายการ
ครับ
ก็คือ
เนี่ยครับมาตรฐานของรังเทพ
มาตรฐานอันนี้เราเป็นอย่างนี้มาเนี่ยตลอดระยะเวลาเป็น10 ปีตั้งแต่ที่พี่ยอดเห็นพวกผม
ใช่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่สมัยก่อนนะเดินส่งพระอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ไอ้หลวงปู่ทวดนี่ถ้าไม่สวยจริงไม่ผ่านผ่านยาก
ไม่ผ่านไม่ผ่านผ่านยากมากครับ
หลวงปู่ทวดนะบอกเลยนะศูนย์ราชการสามพรานเนี่ย
เยอะ
ถ้าไม่สวยจริงอ่ะยาก
มีอยู่งานเนี้ย2
ครับ
ทุ่ม 3 ทุ่มอ่ะโต๊ะหลวงปู่ทวดโอ้โหใช่ป่ะโอ้ยต้นไม้จน
งานป่ายับไง งานวันเกิดป่ายับอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวปีหน้าครับปีหน้
ต้นไม้มืด
ปีหน้า
โอ้โห
าเดือนมีนา
ใช่ใช่
งานใหญ่
ผมก็ไปส่งหลวงพ่อทวดทุกปี
ป๋าจัดเอง
แล้วเอาเต็นท์ไปแล้วล่ะรอหลวงปู่ทวด
ก็ ใช่ นะ
ต่อเต็นท์ไปด้วย
ใช่ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ยอดเป็นอย่างสูงนะครับที่แบ่งปันให้นะครับ
ครับขอขอบคุณน้องเฉินด้วยครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีน้องจ๊อครับขอบคุณครับ
โอเคจอใจเย็นนะโอเคถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เรากลุ่มรังเทพนะครับวันนี้ตัวผมเฉินรังเทพ
ครับสวัสดีครับ
ท่านรัฐมนตรีส่วนคลังพลรังเทพ พี่ยอดสุราษฎร์
ครับ
แล้วก็เดอะจอขอเดอะร็อกก่อนจ้ะ นี่
อืม
โอเคขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้